จริงแล้วทั้งสองจังหวัดนั้นมีความเหมือนอยู่ที่ ตรงใดบ้างนะครับ มีความต่างอยู่ที่ตรงใดบ้าง
เราจะทำอย่างไรในการดึงน้ำต้นน้ำเอามาใช้เพื่อภาคการเกษตร อย่างปัญหาที่มุกดาหารมีแหล่งแม่น้ำแต่ทำอย่างไรจะให้น้ำนั้นสามารถที่จะมาบริหารจัดการน้ำในสิ่งที่เป็นจุดแข็งนั้น ให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้อีก อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าประโยชน์จากการลงทุนของภาครัฐนี้ เพื่อให้เกิดการสร้างงานและสร้างคนในจังหวัดอย่างไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการบูรณาการแผนของส่วนกลางมายังพื้นที่นะคะ เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้วเราก็จะไป wrap up กันตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่ายุทธศาสตร์จังหวัดของทั้งจังหวัดบุรีรัมย์และมหาสารคามนั้น เราเห็นทิศทางเดียวกันหรือไม่ ซึ่งวันนี้เราภาคเอกชนและประชาชนต้องเติบโตไปคู่กัน แล้วก็การที่เราจะสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตนั้น ในส่วนภูมิภาคมีความสำคัญค่ะนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเดินได้อย่างมั่นคง ฉะนั้นนี่คือที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ทั้งหมดในการมาจัดสัมมนาในการก็หรือเกี่ยวข้องกับจังหวัดก็ได้มาด้วยนะคะ ก็พร้อมที่จะตอบคำถาม แล้วก็ได้เชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวงค่ะ เพื่อที่จะได้รับฟัง